สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เมนูนำเหนอ เป็นยำปูม้ามะม่วงปลาร้าค่ะ อร่อยมากๆค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยสุดๆค่ะ ไปเข้าครัวเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้มีปูม้านะคะ มันหรือว่าไข่เน้นๆค่ะ ตามด้วยมะม่วงค่ะ พริกจินดาที่โขลกแล้ว หอมแดง ขึ้นฉ่ายค่ะ และก็มะนาว 1 ชิ้นนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่ามะม่วงเราเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวค่ะ ก่อนอื่นเอาชามมาวางแบบนี้ เอาพริกของเราใส่ลงไปค่ะ วันนี้ชอบรสชาติจัดจ้านค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานนิดๆค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ตามด้วยใส่ผงนัวลงไปนิดนึงค่ะ พอใส่ผงนัวลงไปนิดนึงแล้วนะคะ ตามด้วยก็เพิ่มน้ำตาลลงไปค่ะ 2 ช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่น้ำตาลลงไป 2 ช้อนแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ 1 ช้อนค่ะ และก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้ารสเด็ดของเราค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป 2 ช้อนแบบนี้ค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็คุเลคุเลคุเลนะคะ โคลนโคลนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเราก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ พอใส่มะนาวลงไปแล้วนะคะ ก็โคเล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 เลยค่ะ ดูไปก็น้ำลายไหลไปด้วยค่ะ ชิมดูจืดนิดนึง ใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดนึงค่ะ รสชาติจะได้เผ็ดเปรี้ยวหวานกลมกล่อมนิดๆค่ะ อร่อยมากๆค่ะ พอใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็โคเลโคเล ตามด้วยเอาปูม้าของเราใส่ลงไปค่ะ พอใส่ปูม้าลงไปแล้วก็โคลนโคลนโคลนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ พอใส่โคลนโคลนโคลนเข้ากันแล้วตามด้วยหอมแดงที่เราหั่นแล้วใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอเราใส่หอมแดงลงไปแล้วนะคะ เราก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ พอเราใส่หอมแดงลงไปแล้วตามด้วยมะม่วงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ใช้มะม่วงเยอะหน่อยค่ะ เราชอบทานก็เลยใส่เยอะนิดนึงค่ะ และก็ใส่ลงไปก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลนให้เข้ากันค่ะ พูดไปก็น้ำลายไหลไปนำค่ะ ชอบทานมากๆค่ะ ยำปูม้ามะม่วงปลาร้าอร่อยมากๆค่ะ หลังจากโคลนโคลนเข้ากันแล้วตามด้วยใส่ขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆจะได้หอมๆและอร่อยมากๆค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลนให้เข้ากันเลยค่ะ เมนูยำมะม่วงปูม้าปลาร้าอร่อยสุดๆเลยค่ะ เมนูนี้อร่อยอร่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเตรียมจัดเสิร์ฟรับประทานเลยค่ะ นะคะยำปูม้าปลาร้าอร่อยสุดๆเลยค่ะ หอมหอมค่ะ รสชาติกลมกล่อมเผ็ดเปรี้ยวหวานอร่อยมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ กับช่องอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาทานตำ หรือยำปูม้าปลาร้าด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ น้ำปลาร้ารสชาติข้นๆ อร่อยมากๆ ค่ะ